ผมตื่นตี 3ครับ ผมนี่ชอบมากเลย กุ้งต้ม กุ้งต้ม งับงับ นี่แน่ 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 งับ งับเลย นี่แน่ นี่แน่ งับ สนุกจังเลย ดึง เอ้ย ดึง ดึง งับ นี่แน่ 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 มาดิ ผมปิดประตูแล้ว ห้ามแอบดูผมนะ กลบหรือยัง กลบให้เรียบร้อย กลบดีๆ นะ นุชไม่ต้องสั่ง ผมกลบเรียบร้อย ไม่มีกลิ่นด้วย